โอ้ย หามึงเลย
อ๋อ ได้ยินบ่นี่ เออ ไอ้เอ็นนี่ล่ะ โอ้ย เปลี่ยนเบอร์ใหม่ตั๋ว เออ แม่น เปลี่ยนได้มื้อสองมื้อ เห็นว่าก็ได้ ยังอยู่ หืม
โอ้ย
แล้ว มาแต่ไสอีก
ไปยืดไร
ได้อยู่บ่กะปอมนั่นน่ะ
สิได้หยัง บ่ซ่อยกันหาแม่
โอ้ย มึงคือว่ามึงเซียนแท้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ มีธุระด่วนอยู่ โอ้ย จ้า จ้า ว่าเซียนคักเซียนแน่แท้ เขียดโค้งนี่
โอ้ย เซียนก็คักอยู่ ก็บ่ซ่อยข่อยหาแน่เนาะ สร้างคนดิ เฮ็ดจั่งใด๋ไปจั่งสิได้กิน แนวกินแลงแฮงบ่มีอยู่
อุตส่าห์เตรียมบักม่วงน้อยไว้
เตรียมม่วงน้อยไว้ เจ้าเตรียมไว้ถ่าแม่นบ่ บอกอยู่
ว้าย กูว่ามึงสิหมานเนาะ
เบื่อคนเด้ เฮ็ดให้บาดนี้เฮา มันสิมีแนวกินข้าวแลง
เฮ็ดจั่งใดวะติ
นี่
กูคิดออกแล้ว นี่
อิหยัง
นี่ ใกล้ๆ นี่
แนวกินหั่นน่ะ
เออ
โอ้ย อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
แซ่บแท้ล่ะ เสียกูโลด
อยู่ไส ทางใด
นี่
กะปอมบ่ ฮะ
ไก่ปลอม
ไก่ปลอม
กะปอมบ่ได้สแต็ก
นายคว้างหั่นน่ะ
เอาไก่มาต้ม
ไก่มาต้ม นายคว้าง
ไก่
โอ้ย อย่าว่าลักเถอะเว้ย
บ่ได้ลัก ไปเอาโดยบ่ได้บอกเพิ่นซื่อ
ๆ เอาโดยบ่ได้บอก โอ้ย
มึงอยากกินอยู่บ่มึงสิอดท้องเจียวสิผัวมึงสิแวบเด้อเว้ย
ห่วย อยากอยู่แล้วพี่ เอาแท้บ่
เออ
ข่อยบ่เคยลักของคนแหม
กูสิสอนให้
เอาสั่นบ่
เออนะกู เบิดไปหลายตัวก็ย้อนกูไก่ยายข้องก็ได้
ว่าจะจอนำดิ
ไม่ยาก
เออไปสั่น โอ้
มานั่งอดข้าวอดน้ำตายที่นี่ กูยังจ่อยอยู่ เตรียมการ
เอาอีหลีบ่พี่
เออเชื่อกูหลดนะไม่ยากหยังก็ดิ
เราสิบ่ให้เฮาบ่
ตามมาโลดข่าวมันหยัง
เราสิบ่อยู่เฮือนหวะ
โอ้ยตอนนี้เราเป็นคน มึงจะปากแห้งบ่
เออบ่ยากดอก
โอ้ยเหรอ โอ้ยแม่ มึงว่ากูทั่วอยู่เลย โอ้ย
ใช่เหรอพี่
โอ้โห
คุณบ่
เออกำลังนอนไปไกล
ว้าวอย่าต้มเลย
หอยหอยหอย
เออไปลืม โทษได้
หลายเทื่อ จากวิธีโจรนะมึงน้องสิมาเสียงดังสิมึงบ่ได้กินเด้อ
มันสิค่อยเฮ็ดหยัง เจ้าคือว่าอย่าคว้างบ่อยู่ซะ
ยายคล้องบ่อยู่แต่พ่อใหญ่เหี่ยวเราอยู่ อ้าวกูละว่าปัด กูละว่าเราไปทั้งสองคนเหรอรถ
เราอยู่บ่
พ่อใหญ่เหี่ยวอยู่นะวะเฮ็ดแป๊บๆมันกี่ย่างไปเข้าห้องน้ำอยู่
โอ้ย เฮาสิจังได๋บาดนี้
มึงอันนะอย่าปากนะ
จะปากบ่
เงียบไว้
เงียบเนาะ
เฮ้ยค่อยๆย่องไปอยู่ มันเสียงดังสิมึงอดนะมันเขาแรงมึงอะนะ
เฮ้ยต้มแล้วบัดนี้ โอ้ย
บอกว่าอย่า
โอ้ย
นี่นั่นเดี๋ยวย่างมา ลบ นั่น
มันยังเหี่ยวอยู่บ่
เออแล้วเนี่ยมาเมื่อกี้ว่ามันเห็นเจ้าเห็น แบบนึง
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เดี๋ยวกูจะพาไปแต่ว่ามึงฟังกูเด้อ
ให้ข้อยฟังเจ้า
เออกูให้เฮ็ดหยังกับเฮ็ดนำกูโลด
เฮ็ดนำเจ้า
อย่าปากเสียงดัง
เอาโลดบ่พี่ ไปซั่น
มึงเฮ็ดนำกูเด้อ
เออ
เอาจังซี่
หยัง
กูจะเป็นคนเข้าไปเอง
เจ้าสิเข้าไปบ่
เออ ให้มึงเบิ่งหลานเล่าให้กูเด้อ
เออเออเออ
ถ้าคนมาให้บอก
คนมาให้บอก
เออ
โอเค
เข้าไปเอง กูเห็นมึงไปคือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้
โอเค
เข้าใจตัว
เออ เข้าใจ
มึงจะปากแห้งนะเว้ย
ไปไปไป
แม่มันใส่วะ ลงไปใส่น้อ เสียงไก่คือฮ้อง เป็นหยังวะ ย่างไปเบิ่งกันนะเหรอ เป็นหยังคือฮ้องแกกอยู่แท้ ฮ้องอีหยังวะ
ฮ้องแฮงกูละ
เอ้า บักเป่าตัวหั่น
ฮะ อิหยังเกาะ
บักเป่ามาเฮ็ดอีหยังอยู่หั่น
โอ้ ไอ้เฮ็ดลักไก่อยู่
ฮะ เฮ็ดลักไก่กู
เฮ็ดลักไก่
เออ
เฮ้ย บอกยังอยู่
เอ้า เจ้าว่าคนมาให้บอกเนาะ
เสียแผน
ใส่ละฟัน ใส่ละฟัน กูหาหน้าเหนียวอยู่ในหนองสา กูบ่ไปหาตึกกิน กูแฮงแพงอยู่ไกลน่ะนะ จะให้กันละฮะ